สวัสดีหลักกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งท่านในยูทูบหลักกาทั้งเพจครับ กลับผมใจหนุ่มทอดก็บอกคนจากครับพี่น้องก็อยากรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ รถไถหยังมาแต่งงามใช่ไหม กับเจ้า KUBOTA ครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด โอ้ย ดูการแต่งก่อนแต่ก่อนนี่เป็นมือระดำผมกับซุ้มือนี่ออกรถไถ ออกรถไถมา เป็นของตัวเองครับ เบาพ่งครับพี่น้อง สายแต่งสายแต่ง โอ้แจ็คเป็นทอเป็นไฟ เบิ่งการดันดินครับ ส่งเข้าประกวดได้เลยสำหรับการแต่งคันนี้ โอ้ ดันดินก็ดีดันดินก็งาม รถก็แต่งเท่ มีเสียงถอยด้วยนะไม่ธรรมดาครับ รถไถอะไรหล่อแท้ <laughs> พวด สายย่นสายญี่ปุ่นเนี่ย ไฟหัวเก๋งเต็มอายะ <laughs> โอ้แน่นอนอีหลี เอ่อรถไถผมมีคันเดียวครับ แต่ว่ารถแมคโครก็ทำงานสองคันสามคันเนาะก็เลยเรียกน้องมาช่วยนะครับ ในทีมงานนะครับในสังกัดทีมงานอจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับพี่น้อง แต่ก่อนเนี่ยจานพงเนี่ยขับรถดำผมนะครับ แต่ทุกวันนี้ ก็ก้าวหน้านะครับอนาคตก็โอ้มีรถไถเป็นของเจ้าของแล้วนะครับ ก็เอาเรียกใช้บริการทีมงานเหมือนเดิมนะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด T รอที่สุดในโซนนี้นะครับ ตอนนี้ ทำการ ผมที่อยู่ที่ทางเขาบ้านหนองสโนครับตำบลโคกชำแระอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง พวดโอ้แน่นอนดีมีเสียงถอยพร้อม เพราะว่าสิเป็นตุ๊กตามิชลินไฟหัว ไฟคาดหน้าผากนะครับ หนวดกุ้งเสาธงธงฟาดที่ตัว ไฟปาตานี่อีก กระจกหน้าซ่าครับพี่น้องเต็มอายะนี่คือการแต่งรถไถที่ <laughs> สวยงามสไตล์รถบรรทุกแต่งครับ เอาเดี๋ยวพายางไปเบิ่งไกลๆครับ บอกว่าดันดิน งานนี้ไอ้ผมบอกขอหลายดอกก็สั่นขอโบจักตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาใส่รถไถมาสั่นมา จัดให้ครับ <laughs> จัดให้ตามคำขอครับ โอ้ เป็นรถไถที่ แต่งสวยครับ สไตล์รถบรรทุกเลยล่ะ เห็นน้อยๆแบบนี้ หมดไม่น้อยนะครับ นายสิเบิดหลายตังค์อยู่คือกันในการแต่งครับ ขันเมียบ่ให้ก็บ่ว่าอย่างดอก ย่านแต่แต่เมียให้ครับ <laughs> เอาไปมันใส่อีกทั้ง แม่ มีเสียงถอยพร้อมบ่ มีเสียงถอยพร้อม โอ้ย ขันแต่งนี่เมียบ่ให้ก็ไม่อย่างดอก อ้อนอ้อน จะให้มันเด้อ มึงครับมีการแต่งว่ากูยังครับ อ๋อแต่กุญแจนี่ลาย
แกวุ่นแกวุ่น
นะ
พ่อพ่อ
ดูในการแต่งก่อน อ๋อ ดูก็เพลินดีครับสำหรับเจ้ารถไถ KUBOTA แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดคันนี้นะครับดูการดันดินซะก่อน ก็เรื่องปรับที่ปรับทางนะครับถือว่าสุดยอดฝีมือนะครับก็ฝีมือหนึ่งคนนะครับสำหรับจานพง แต่ว่ารถเนี่ยแต่งสวยขนาดครับ <laughs> ก็คงจะสังกัดอยู่ที่ ทีมงานนะครับสังกัดอยู่ทีมงานเฮา ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ เมาพงนะครับก็คงจะอยู่กับทีมงานหจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธานะครับ การผู้ใดอยากเห็นตัวจริงกะ เปิดเพจงานได้พี่น้องด้วยนะครับเรียกไปทำงานนะครับได้เจอกันแน่นอนนะครับกับทีมงานเรานะครับทีมงานอุบลดัมซิ่งครับพี่น้องฝากพี่น้องกดติดตามให้น้ำแน่นะครับผู้ดีมาเบิ่งใหม่ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์คลิปนะครับ กับทีมงานเฮาเดี๋ยวทีมงานเฮาไป จัดให้จัดให้ครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาท่านี่ก็สร้างเข็มครับช่างเข็มนะครับ ก็ยังอยู่กับรถดำคันสีชมพูเหมือนเดิมนะครับ อันนี้แรงงานถ้อยครับพี่น้อง รถแมคโครก็อยู่ตรงโน้น เอา เบิ่งคันนี้ครับ ดูความสวยความงามเลยครับพวงมาลัยก็ทำการใส่ปลอกหุ้มอย่างดีนะครับ ปอดเสียงถอยอีกต่างหาก หาตัวจับยากครับแถวนี้ใกล้ๆนะครับ ระยะระยะและแถวอำเภอทุ่งศรีอุดมมุ้ยเพชรแตงแบบนี้ดอกเต <laughs> ดีขนาดเอ้าจัดไป อย่าให้เสียครับ ได้ประมาณสัก ปีหนึ่งแล้วล่ะรถคันนี้นะครับ ประมาณสักปีหนึ่ง ออกมาปีที่แล้วเลยครับสำหรับบ่าวพง เฮ้ยสองปีแล้วนะครับ น่าจะปีสองปีแล้วล่ะปีกว่าๆนะครับประมาณนั้น จักปีแล้วรถน่ะ ฮะ รถออกเลยจักปีแล้ว สองวะ <laughs> เดี๋ยวจักชั่วโมงเลยนะ
เก้าร้อย
เก้าร้อย อ๋ออะไรครับ
เก้าร้อยยี่สิบหก
ใกล้จะเบิ้งวันแล้ว ฮะ ใกล้เบิ้งวันแล้ววะ โอ้นี่ก็ไม่ธรรมดาข้างบนติดมูลี่ครับ ข้างบนติดมูลี่ติดขาจับโอ้ว่าธรรมดาได้นี่ รถแต่งครับนี่รถวัยรุ่นของแท้นะครับอันนี้ ข้างหลังก็จะมี ตุ๊กตามิชลินใส่สอหอด้วยนะครับใส่หมวกตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์เราตั้งแต่ อ่าเวอร์ชันแรกครับพี่น้อง อันนี้ก็จะมีสติกเกอร์เวอร์ชันสองนะครับ ข้างๆก็จะมีมิชลินอีกสามตัว โอ้ ระวังมันโตนรถด้วยนะ <laughs> วันนี้มารีวิวรถไถนะครับ มารีวิวรถไถครับพี่น้องแต่งได้สวยแต่งได้งามครับ สาราบาพง พงก็ไปเห็นมันหอนเนี่ย เห็นมันหอนไหม ฮะ หางบใส่โบแล้วก็ตีกล้วยไหม เอาปู้ปู้ก่อนนะ ผู้ใดอยากเลียนแบบครับผู้ใดอยากเลียนแบบคือการแต่งครับจัดได้เด้อนะครับพี่น้องสำหรับรถไถนะครับคันนี้ยังขาดอยู่ในการใส่โบแล้วก็ตีกลวยนะครับ แล้วงานนี้เสียไปใส่โบแล้วก็ตีกลวยครับ ให้มันหอนๆเพิ่นมา จัดไปจัดไปอย่าให้เสียสำหรับรถไถเฮาก็ได้นะครับ แลนเขาบ้านใดก็อย่าให้น้อยหนาครับพี่น้อง แลนเขาบ้านใดก็เอาจังๆไปรถ เอาคักๆ <laughs> สำหรับรถไถ บ่าวพงครับ KUBOTA แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับพี่น้อง ถ้าใครอยากแต่งสไตล์นี้สไตล์ญี่ปุ่นสไตล์รถบรรทุกครับใส่หน้าซ่าเข้าไปหลายๆจัดไปโลดหามีเงินครับพี่น้อง <laughs> เอามีการมีงานครับพี่น้องมีงานมีงานเอินใส่เอินหาครับทีมงานหอจกอเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับกลับผมใจอีกหนุ่มต้นคนบอกคนจากกับบริหารงานบริหารกันครับพี่น้อง ไปได้หมดทุกที่นะครับ <laughs> ว่าแต่จ้างว่าแต่จ้างครับ หรือว่าจะโทรหาครับหรือว่าจะโทรหาก็ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดหกครับพี่น้องศูนย์แปดหกสามเก้าสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งครับศูนย์แปดหกสามเก้าสองหนึ่งสามหนึ่งครับแอดไลน์มากก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเบอร์นี้นะครับ อยากพอรถไถคันงามๆคันนี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับทีมงานเฮานะครับ จัดให้นะครับ คอกะงามไฟกะงาม ทอกับเสียงดังคักสร้างเข็มก็ได้ เอาฝากพี่น้องกดติดตามให้น้ำเนี่ยนะครับฝากพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิอำลาพาจากพี่น้องครับรถไถคันงามๆของ KUBOTA L ห้าศูนย์หนึ่งแปดใบซ้ำนี่นะครับเจอกันคลิปหน้าโชคดีมีใช่มีเงินใส่หลายๆครับพี่น้องครับไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ